สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan สวนหลังเฮือนคือเก่าเด้อจ้าเด้อ พ้อกันกันนี่ค่ะ พามากินแต่กาแฟเนาะค่ะเนาะ กาแฟฮ้อนๆ อุ่นๆ นะคะเด้อ หอมๆ ชื่นใจค่ะ กับอากาศที่มันสดชื่นสดใสเนาะค่ะเนาะ อากาศดีเด้อค่ะ แดดอุ่นๆ สะลมเย็นๆ มีแฮง ดอกไม้บานค่ะ ดอกไม้บานสวนหลังเฮือน มาค่ะ เพื่อนๆ ก็สบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่ก็มีแต่ความโชคดีเข้ามาหานำชีวิตค่ะ อันเหลือบ่ดีก็ให้หนีไปไกลๆ เนาะค่ะเนาะ อย่าได้มาเข้าใกล้ว่างั้นเถอะปะ ภาษาบ้านนอกเขาแม่นบ่ค่ะ ผู้เหลือเป็นไข้เป็นเตอก็เจ็บปวดก็เฮอเซาเด้อค่ะเด้อ เฮอมีสุขภาพดีกันทุกคนเลยค่ะ มา ว่างๆ ก็มาจิบกาแฟกับเอื้อย Tutaphafan มีแฮงขนาดค่ะ สำหรับคนชอบดื่มกาแฟดำนะจ๊ะเด้อ มา โอ้ย เบิ่งลมเย็น ลมเย็นมีแฮง มีแฮงจ้ะ ลมเย็นๆ บ่ได้ใช้อัน air condition เด้อค่ะ จากธรรมชาติ ลมจากธรรมชาติค่ะ เมื่อกี้นี้เพื่อนบ้านเพิ่นมาแซว <laughs> เอื้อยเสื้อสีส้ม เพิ่นบอกว่า โอ้ย กีฬาโอลิมปิก เพิ่นว่า ก็เลยคุยกันหน่อยนึงค่ะ เพิ่นก็น่ารัก เอื้อยเสื้อกล้ามสีส้มเนี่ยค่ะ เนเธอร์แลนด์นี่เมืองอันสีประจำชาติเพิ่นก็คือเป็นสีส้มเนาะค่ะเนาะ ก็เลยหัว เอ้ย มันบ่ได้คิดเลยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลย โอ้ เอ้า แม่น เอ้า มันอันนั้นว่าอากาศดีว่ะ เพราะมันเสื้อหนาวออกมาเมื่อกี้เนี่ย เลยพากันหัวกัน เพิ่นเสื้อกล้าม เพิ่นมาเสื้ออัน เสื้อเมืองหนาวอะนะคะ สงสัยหนาว ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันเป็นอากาศดีมื้อนี้ ตุ๊กตาว่ามันอากาศสดชื่น ลมเย็นๆ มีแฮงเนาะค่ะเนาะ เบิ่งอันดอกไม้อันบาน อันแมงไม้ก็มาตอมมันเอาน้ำหวานเนาะค่ะเนาะ ก็สดชื่นไปอีกแบบค่ะ เมื่อกี้นี้อันรถขยะมาแล้ว ขยะบ้านเนี่ยค่ะก็ พอดีอัน ถังขยะเอ้ยมันมีกลิ่นเอ้ยเลยไปเอาใส่ยางไปฉีดน้ำก็เลยเอา ยาทำความสะอาดนะคะไปอันใส่ก็เลย ใช้แปรงขัด เอ็ดแล้วเมื่อกี้แล้วค่ะเอ้ยก็เลยเข้ามา ก็พอดีมาเพื่อนบ้านมาเจอกันพักก็เลยอันคุยกันน้อยนึง ก็เลยมาต้มกาแฟนะคะเจ้าน้อยน่ะไปอันเอ็ดขนมปังกิน แฟนเอ้ยบ่อยู่ค่ะแฟนเอ้ยไปอันท่าเรือมื้อนี้ไปสวยแล้วล่ะค่ะอัน เพราะเอ้ยตื่นสวยเนาะค่ะช่วงนี้เอ้ยพันปล่อยเอ้ยนอนเสียค่ะตอนเอ้ยเพราะมันหลับตอนเช้าเพราะกลางคืนเอ้ยนอนบ่ค่อยหลับเนาะค่ะเนาะ ก็นอนบ่หลับเลยล่ะค่ะกลางคืนมาค่อนแจ้ง จังมาหลับงีบไปหน่อยนึงแฟนเอ้ยก็เลยปล่อย ก็ลงมาเอ้ยก็มาเอ็ด อันอาหารเช้าเนาะค่ะเนาะกินคั้นกินนี้กัน พอดีเพื่อนบ้านเพิ่นเลยมาเอาของเมื่อวานนี้คนว่ามาส่งพัสดุ พันบ่อยู่ อันพอดีเธอเอ้ยเข้าบ้านมาก็เลยได้รับของมันไว้เถอะมันก็เลยมาเอาเมื่อเช้านี้บอกขอบคุณหลายๆแบบว่า ก็ เอาไปแล้วค่ะก็คุยกันน้อยนึงเอ้ยก็เลยลงมาก็เอ็ดอาหารเช้ากินกันเนาะค่ะน้อยนึง ก็เลยเอ็ดขนมปังให้แฟนไป4ชิ้นค่ะ เพิ่นบอกอันเฮาเอ็ดเธอเอ้ยก็ได้ทำเฮา ก็เอากล้วยไปลูกนึงอยู่นำมันที่ว่าเอาไปขี่สกูตเตอร์ไปดอกค่ะเพราะมันเป็นอากาศดี ก็เลยบอกว่ามื้อนี้อันบ่ได้ไปนะบ่ต้องมาดอกเพราะว่าเฮาน่ะไปอันหาหมู่เฮาเพิ่นว่าเพิ่นน่ะสงสัยกันน่ะไปคุยกันเอ๊ะนั่นเอ๊ะนี่เนาะค่ะเนาะ เอ็ดหันเอ็ดนี่นิดๆหน่อยๆนำเดือนน่ะดีเพราะว่ามันบ่ได้มีแต่เอ็ดแล้วล่ะค่ะเพราะอาทิตย์ก่อนเอ้ยก็ไป ไปน้อยนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันก็สะอาดดีเพราะว่ามันเอ้ยยังบ่ได้ล่องเรือค่ะช่วงนี้ ยังบ่ได้ล่องจนกว่าเอ้ยน่ะรู้สึกว่าค่อยๆดีขึ้นจังน่ะอันมันก็ค่อยดีขึ้นแล้วล่ะค่ะรู้สึกว่า เวลาตื่นมาแล้วแข้งขามันปวดน้อยลง ก็ถือว่าโชคดีอยู่มันอาจสิเป็นช่วงเนาะค่ะเนาะ พอดีมื้อนี้เอ้ยเพิ่นต้องมา ตรวจร่างกายอันที่ว่าเช็คน้ำตาลน้ำเลือดนะคะเพราะว่ามื้ออื่นหมอโรงพยาบาลเพิ่นน่ะโทรประมาณ 11 โมงเช้ามื้ออื่นค่ะ เอ้ยก็เลยบ่ได้ไปนะเพิ่นก็ที่จริงมันก็ไปได้เพราะว่ามันอุปกรณ์เอาไปนำได้หมดเสียแฟนเอ้ยเราบ่ต้องมาดอกเพราะว่าเมื่อวานเอ้ยก็ไปขี่สกูตเตอร์เลยค่ะ ไปหาหมู่ค่ะเมื่อวานนี่ ไปอัน หมู่เพิ่นไปกินกาแฟนำก็ออกไปนอกเมืองไกลปะโถเลยค่ะแต่ว่ามันเป็นอากาศดี30กว่าองศา ก็เลยไปแต่เช้าค่ะมาฮอดเฮียนก็ บ่ายแล้วล่ะค่ะมัน บ่าย 4-5 โมงแลงแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเป็นอากาศดีแล้วเอ้ยก็มานั่งแฮงอยู่นำสวนนั้น อัดคลิปลงไปเมื่อวานนี้2คลิปเนาะค่ะเนาะอยู่นำสวนหลังเฮือน พอดีไอ้แฟนเอ้ยพามาเบิ่งอันกีฬาโอลิมปิก ก็เลยต้มกาแฟแล้วก็เลยพอดีแยกดื่มกันคนละที่ก็เลยมานั่งอัดคลิปอยู่ในสวนก็อัดไปอัดมาเพราะว่าคลิปมันบอกว่าเธออัดไม่ได้แล้วแบบว่าสงสัยมันเต็ม memory มันเต็มเอ้ยเย็นน่ะเป็นลบออกเด้อค่ะมื้อเช้าก็เลยมาเอาอันวิดีโอที่อัดมาเมื่อวานเนาะค่ะลงจนหมดทั้งวิดีโอสั้นวิดีโออันมันก็บ่ยาวหรอกค่ะเพราะว่าคลิปของเอ้ย Tutaphafan นี่มันบ่ค่อยเป็นคลิปยาวเนาะค่ะเนาะถ้าว่ายาวสุดก็15นาทีนี่อยากมีน้อยอยู่ค่ะส่วนมากมันสิเป็นคลิปอันประมาณต่ำกว่า10นาทีเนาะค่ะหรือประมาณ10นาทีหรือว่าเป็นคลิปสั้นไปเลยเนี่ยค่ะ5-6นาทีอะไรก็แล้วแต่ว่าเอ้ยคำมื้อหรือเอ้ยเว้ายาวแด่ก็อันเว้าไปอันเว้าบ่หยุดนี่ก็อัดเหิงอยู่เนาะค่ะเนาะก็ประมาณ10กว่านาที15นี่15นาทีนี่ก็สิน้อยอยู่ค่ะเพราะว่ามันเอ้ยว่ามันบ่ค่อยมีคนมาเบิ่งเยอะหรอกค่ะเพราะว่ามันคลิปยาวๆบ่แม่นคนดังเนาะค่ะเนาะเฮาเป็นคนคลิปธรรมดาคลิปแม่บ้านยุโรปพากินกาแฟซี้ค่ะพากินกาแฟอัดแล้วคนส่วนมากถ้าว่าความคิดของเอ้ยเนาะค่ะเนาะอันนี้ถ้าว่าพันไปอัดคลิปยาวๆแล้วคนเบิ่งมันก็เซ็งเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันก็เป็นแบบเหลือค่ะไปเบิ่งที่เฮาก็เบิ่งกับพันอยู่เด้อค่ะแต่ว่าถ้าพันคนพันดังๆนี่ก็ยาวส่ำเด้อก็คนก็เบิ่งแม่นบ่ค่ะเพราะว่ามันเป็นตามช่วงอันคลิปวิดีโอมันกำลังอันดังเนาะค่ะเนาะคนแวบๆวับๆคนก็กดเบิ่งเบิ่งเฮอซี้ค่ะแต่ถ้าสมมุติของเฮานี่มันธรรมดานี่ก็ถ้าไปเอ็ดยาวหลายพันก็หุนหวยเนาะค่ะเนาะความคิดเอ้ยเพิ่นว่าเป็นแบบนี้ไปเอ็ดยาวเพราะโอ้ยคลิปลาวตัวพันยาวแท้ว่าซั่นคือบ่เอ็ดคลิปสั้นแด่ซั่นก็สำหรับความคิดของเอ้ยนะค่ะเนาะคลิปเอ้ยส่วนมากสิเป็นคลิปบ่ได้ตัดต่อเด้อค่ะลงแบบเลยก็ลงแบบนั้นอันบ่ได้ตัดต่ออันบ่ได้ไปซื้ออันดนตรีอันที่ว่าพันอันคำน่ะเอานำของ YouTube มันก็ทำได้เนาะค่ะเนาะพันก็มีให้เฮาลงฟรีแม่นบ่ค่ะแต่ว่าเราต้องเข้าไปนำอันเว็บไซต์พันเข้าไปนำหม้องอันนั้นพันแต่ว่าถ้าเฮาอัดเราก็ลงแบบธรรมชาติเนาะค่ะเพราะมันเป็นคลิปคุยกันอันกินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan เอ็ดกระจุกกระจิกตามสไตล์เอ้ยค่ะถ้าว่าเพื่อนๆชอบก็เข้ามาเบิ่งกันก็มันเป็นคลิปสั้นเนาะค่ะเนาะนิดๆหน่อยๆก็ผ่านไปแล้วซินี่ค่ะอันนี้ก็แล้วแต่วิธีทำคลิปของละคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยคลิปเอ้ยสิบ่ยาวค่ะบ่เกินลางคนเห็นเพิ่นทำเพิ่นก็เก่งเด้อค่ะลางคนเป็นชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเป็นชั่วโมงทำ30นาที45นาทีนี่ก็โอ้คนเบิ่งก็ยาวเด้อค่ะเพิ่นมาคิดว่าถ้าไปเบิ่งคลิปยาวๆเนาะก็ไปเบิ่งคลิปที่ว่าพอประมาณแล้วก็ได้เบิ่งหลายคนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเฮาก็เยอะนำ YouTube ว่างั้นเด้อปะเพื่อน YouTube เยอะก็ต้องแบ่งกันเบิ่งเนาะค่ะเนาะถ้าไหนเบิ่งให้ผู้นึงว่าลางคนเป็นชั่วโมงนี่พัน เอ้า นะ เฮา เอื้อยพันเอ็ดบ่ได้ที่ว่านะ เบิ่งบ่จบนี่ เพราะเอื้อยพันบ่ค่อยทำเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเอื้อยสิเบิ่งให้จนจบ เพราะว่าขี้โตนอันคนทำคลิปนะคะ แก่นจะทำออกมาได้นี่ก็ยากอยู่เด้อค่ะ บ่แม่นทำง่ายๆ แม่นบ่ ก็เบิ่งกันไปค่ะ แต่ว่าตัวจริงๆ ที่ว่าเอื้อยตุ๊กตาทำนี่สิเป็นคลิปบ่ยาวค่ะ คลิปพอประมาณอัน 10-15 นาทีนี่ก็ถือว่ายาวแล้วค่ะ เอื้อยว่าของเอื้อยนี่ ก็ขอบคุณหลายๆ ที่เพื่อนๆ เข้ามาทักทายเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่ง มานั่งอันแฮงกินกาแฟ ลมพัดเย็นๆ ดอกไม้อันไปตามลมเนาะค่ะเนาะ ไหวไปไหวมาว่างั้นเถอะ เครื่องบินก็บินผ่าน ก็ธรรมชาติ ธรรมชาติกับการดำรงชีวิตเนาะค่ะเนาะ อากาศดีดี โอ้ย มีแฮงขนาดค่ะ ว้า ลมแฮง ลมทั่งเข้าไปนำหม่องอันเก็บอันอุปกรณ์ทำสวนเอื้อย อันเสียงดังกุกกักกุกกัก สงสัยนะตกเนาะค่ะเนาะ มันลมมันพัด มันเปิดประตูข้างเดียว อ่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วค่ะ อีกถ้วยหนึ่งของวันเนาะค่ะเนาะ มีแต่คำว่าขอบคุณ แล้วก็เพื่อเพื่อนๆ มีความสุขกันทุกบ้านทุกครัวเรือน พ้อกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ